13 มีนาคม 2567 ค่ะ นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้โพสต์ชี้แจงกรณีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวค่ะ ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกจะมีส่วนร่วมอย่างไร ว่าเลือกสวตามรัฐธรรมนูญประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้ผู้สมัครในแต่ละกลุ่มสาขาอาชีพจำนวน 20 กลุ่มสาขาอาชีพเลือกกันเอง 3 ระดับค่ะ คือระดับอำเภอ 928 อำเภอ ระดับจังหวัด 77 แห่ง และระดับประเทศ 1 แห่ง แต่ประชาชนจะมีส่วนร่วมและช่วยในการเลือกสวโดยอาจสมัครเป็นผู้สมัครสวหากเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามและติดตามความเคลื่อนไหวของผู้สมัครว่าได้มีการหาเสียงหรือไม่เพราะตามกฎหมายแนะนำตัวได้เท่านั้นรวมทั้งยังติดตามความเคลื่อนไหวว่าพรรคการเมืองเข้ามามีส่วนช่วยผู้สมัครหรือจัดตั้งผู้สมัครจัดให้มีการฮั้วกันเพื่อประโยชน์ของผู้สมัครหรือไม่ค่ะกกต.จะจัดให้มีการเลือกตั้งสวที่โปร่งใสเพราะทุกขั้นตอนในการเลือกตั้งถูกออกแบบระบบให้ตรวจสอบกันเองที่จะแสดงถึงความโปร่งใสในทุกขั้นตอนจัดสถานที่ให้ประชาชนภาคประชาชนหรือสื่อมวลชนได้สังเกตการลงคะแนนเลือกทั้งในระดับอำเภอ 928 แห่งระดับจังหวัด 77 แห่งและระดับประเทศ 1 แห่งผ่านระบบโทรทัศน์วงจรปิดตามงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรค่ะ